วิวรณ์บทที่ 12 นะครับมีหมายสำคัญอันอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นในสวรรค์ ถ้าลงไปในรากศัพท์นะครับกรีกฮีบรูเล็งถึงสูงขึ้นไปเหนือท้องฟ้าก็คือที่ที่ดวงดาวอยู่คือจักรวาล หญิงคนหนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าและดวงดาว12ดวงเป็นมงกุฎบนศีรษะหญิงนั้น ตั้งครรภ์ตั้งครรภ์มาอีกแล้วนะครับและร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะจวนจะคลอดแล้วจากนั้นมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในสวรรค์ anyway เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์เหนือหญิงนั้นดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าและบนหัวมีดาว12ดวงหญิงนั้นตั้งครรภ์กำลังจะคลอด มีนักศาสนศาสตร์นะครับอย่างเช่นโจนาธานคารหรือ แม้กระทั่งอาจารย์ซัดดู นะครับหรืออาจารย์ต่างๆนะครับเขาเชื่อว่าคำพยากรณ์นี้สำเร็จตอนที่อิสราเอลครบรอบ70ปีพอดีในปี 2017 และมาสำเร็จในเดือน 9 เดือนฉลองของยิวพอดี ก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับคือ เป็นกลุ่มดวงดาวที่ชื่อว่าเวอร์โกที่ยอนเห็นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเวอร์โกเป็นรากศัพท์ของคำว่า Virgin Virgin คือบริสุทธิ์ก็คือหญิงพรหมจรรย์หรือหญิงบริสุทธิ์ และดูดาวจูปิเตอร์นะครับดาวจูปิเตอร์ความหมายของจูปิเตอร์คือแปลว่าราชา จากที่ดาวจูปิเตอร์ต้องโคจรออกไปแต่มันวนอยู่ไปเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังวนอยู่ตรงนั้นตรงช่วงเอวนะครับ ส่วนหมู่ดาวลีโอที่อยู่บนหัวจริงๆแล้วต้องมีดาวแค่9ดวง ต้องมีดาวแค่9ดวงแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะมีดาวอังคารดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์เข้ามาโคจรรวมกันจาก9เป็น12ดวงบนหัวพอดี และดวงอาทิตย์นะครับโคจรมาประดับบ่าเป็นอาภรณ์ที่ประดับผู้หญิงพอดีเป็นเครื่องแต่งกายและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ที่เท้า อย่างอัศจรรย์แล้วเกิดขึ้นปี 2017 เดือน 9 กันยายน นะครับเห็นดาวราชาไหมครับ ดาวพฤหัสคือดาวนักษัตริย์นะครับ ดวงอาทิตย์เริ่มมาแล้วครับอันนี้คลอดออกมาแล้วครับดวงอาทิตย์มาอยู่ที่บ่า อังคารพุธศุกร์ดาวมารวมตัวกันและดวงจันทร์โคจรมาและมาอยู่ที่เท้าพอดี อย่างอัศจรรย์และดูเดือน แล้วปีนี้นะครับปีนี้ปลายปีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของยิวอย่างถูกกฎหมายพอดีแล้วครบรอบ70ปีพอดีแล้ววัวแดงเนี่ยวัวแดงตลกมากเลยนะวัวแดงโคลนนิ่งเสร็จเดือนนี้พอดี ที่มันสูญพันธุ์ไปเนี่ยคลอดออกมาเดือนนี้พอดีเขาเลยบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ยอนเห็น และการปวดครรภ์ที่จะคลอดราชาออกมาเนี่ยเล็งถึงมัทธิวบทที่24ก็คือสภาวะของโลกหลังปี 2017 จะมีการปวดท้องถี่ขึ้น จะมีโควิดจะมีภัยพิบัติแผ่นดินไหวเนี่ย6 ลิตร7 ลิตร8 ลิตร ยูเครนไฟไหม้ป่าเกือบเผาโรงงานนิวเคลียร์คือจะเกิดแบบนี้ถี่และบ่อยขึ้นตั้งแต่ปี 2017 จะหนักและรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับ และผู้หญิงคนนี้นางเวอร์โกหรือผู้หญิงที่เป็นพรหมจรรย์คลอดบุตรเราคิดถึงใครครับ มารีใช่ไหมใครนะจะเป็นพรหมจรรย์แล้วคลอดบุตรได้ก็มีแค่นางมารี ฉะนั้นเล็งถึงว่าพระเยซูใกล้จะกลับมา เล็งถึงกษัตริย์ใกล้จะคลอดและกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนที่จะกลับมาจะเกิดการปวดครรภ์เกิดภัยพิบัติเกิดความทุกข์ยากลำเค็ญอันนี้เป็นหนึ่งประเด็นที่เราสามารถตีความได้ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมกำลังคุยเรื่องสร้างคนที่มีผู้เชื่อเหมือนบุตรถือกระทาเหล็กคืออะไรครับ นอกจากผู้หญิงคนนี้เล็งถึงมารีแล้ว ข้างล่างนะครับตรงนี้ อ๋อตรงนี้โอเค นอกจากผู้หญิงคนนี้จะเล็งถึงมารีที่เตรียมที่ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาแล้ว หญิง บริสุทธิ์คนนี้ยังหมายความว่าคริสตจักร เพราะในเอเฟซัสบทที่5พระเจ้าบอกว่าให้สามีรักภรรยาดัง สามีดังพระคริสต์รักคริสตจักรคริสตจักรเป็นเพศหญิงส่วนพระเยซูเป็นสามีของเรา เอเฟซัสบทที่1จง ทำให้คริสตจักร บริสุทธิ์ อย่างไร้มลทินไม่มีด่างพร้อยและเมื่อกี้มัทธิวบทที่15ก็พูดถึงหญิงพรหมจรรย์ที่เตรียมน้ำมันในตะเกียงฉะนั้นชัดเจนหญิงนี้คือคริสตจักร